สวัสดีครับ วันนี้ Fixing Service มีเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น วิธีการติดตั้ง Kitchen Sensor Adapter Kit รหัสสินค้า CT4922DC อุปกรณ์ที่มาในชุด Kitchen Sensor Adapter Kit ประกอบไปด้วยชุด sensor และประเก็นยาง รวมถึงประแจขัน sensor ครับ วิธีการชาร์จไฟง่ายมาก โดย Kitchen Sensor Adapter Kit จะชาร์จไฟด้วย Micro USB เพียง 1.5 ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานได้ยาวถึง 6-9 เดือนแล้วครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งมีเพียงแค่ประแจที่มาพร้อมกับชุด sensor ครับ ด้วยการติดตั้งที่ง่ายสามารถติดตั้งด้วยตัวเอง ใช้ได้กับก๊อกครัวทั่วไปครับ เริ่มการติดตั้งด้วยการถอดชุดตะแกรงกรองน้ำก๊อกซิงค์ล้างจานออกครับ หลังจากนั้นนำ Kitchen Sensor Adapter Kit มาใส่ประเก็นยางกันซึมครับ เมื่อใส่ประเก็นยางกันซึมเรียบร้อยนำเข้าไปขันกับก๊อกซิงค์ล้างจานได้เลยครับ โดยใช้ประแจที่แถมมาอยู่ในกล่องขันให้แน่นครับ นั้นเรามาดูฟังก์ชันการใช้งาน sensor ครับ การใช้งาน sensor มี 2 จุด คือบริเวณด้านข้าง และบริเวณด้านปากก๊อกครับ โดย sensor ด้านข้างจะเปิดปิดน้ำอัตโนมัติ เมื่อใช้งานต่อเนื่อง 3 นาทีครับ การทดสอบการใช้งานทำการเปิดวาล์วน้ำที่บริเวณก๊อกซิงค์ล้างจานครับ ทดสอบการใช้งานโดยการโบกมือผ่านระบบ sensor ในระยะ 1-10 เซนติเมตรครับ เมื่อโบกมือผ่าน sensor แล้ว การใช้งานจะใช้ได้ระยะเวลา 3 นาทีครับ และระบบจะทำการปิดโดยอัตโนมัติ การใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งคือการใช้งานแบบทันที โดยโบกมือผ่านระบบ sensor ในระยะ 4-6 เซนติเมตรครับ เมื่อโบกมือผ่านในระยะ sensor น้ำจะทำการเปิดทันทีครับ ชาร์จไฟด้วยไมโคร USB วิธีการสังเกตเมื่อแบตเตอรี่อ่อน จะมีไฟกระพริบ 5 ครั้งที่บริเวณ sensor ครับ ให้ทำการชาร์จไฟโดยใช้สายไมโคร USB ต่อร่วมกับ power bank 1.5 ชั่วโมง ก็พร้อมใช้งานได้ถึง 6-9 เดือนแล้วครับ แต่ถ้าคุณยังติดปัญหา คุณสามารถติดต่อ Fixing Service เพื่อขอคำแนะนำได้ครับ